ชุมชนบ้านเขาชะโอยตำบลเขาพระอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นหนึ่งใน11ชุมชนจาก10อำเภอของจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นกรณีศึกษาการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยชุมชน ชุมชนบ้านเขาชะโอยมีการแบ่งชุมชนออกเป็นสองพื้นที่จากการที่มีถนนตัดพาดผ่านชุมชนคือชุมชนบ้านเขาชะโอยและชุมชนบ้านเขาตะคานทำให้ยากต่อการปกครองและควบคุมสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่ในอดีตชุมชนบ้านเขาชะโอยเป็นพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดยาเสพติดอยู่ในระดับสีแดง คือมีทั้งผู้เสพและผู้ค้ายาเสพติดภายในพื้นที่รวมทั้งมีผู้ป่วยเรื้อรังจากปัญหายาเสพติดอยู่ในชุมชนด้วยเราเคยติดพื้นที่สีแดงนะครับติดแบบในพื้นที่สีแดงของปปสมา1 0่เปีเนื่องจากมีผู้จําหน่ายยาหลักเลยนะยังเป็นอาการเลยคือไม่ได้เสพยาน,ยนะครับสี่ลายเราก็จะมี คนที่ใช้ยาเสพติดจริงๆนะเวลานั้นที่รู้นะครับประมาณส6รหลายแต่ที่ไม่รู้รวมอยู่ด้วยน่าจะเกิน2ี่สลายนะครับค่อนข้างค่อนข้างแรงมากเราก็เป็นเป็นพื้นที่ที่มีอันตรายมากนะครับเพราะว่าปัญหาจากรรมก็เกิดขึ้นบ่อยนะครับเนื่องมาจากเรามีปัญหาเรื่องยาเสพติดค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงเวลาหน้าก่อนที่เราจะทำโครงการเรื่องมอบบัตยาเสพติดในหมู่บ้านและชุมชน,นครับเรามองไปที่ชุมชนเป็นหลักนะครับเพราะเรามองว่า เวลาเราทําอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปัจจัยรวมกันในว่าชุมชนเนี่ยเวลาเราให้ชุมชนมีส่วนร่วมหรือชุมชนเป็นฐานร่วมกลุ่มมาทําเองเนี่ยด้วยบริบทที่เรารู้ว่าชุมชนเป็นอย่างไรเราใช้ชุมชนเป็นฐานมันจะทําให้ตัวงานประสบความสําเร็จมากกว่าคือคนที่ใช้ยาเสพติดเนี่ยเมื่อเขามีใจที่จะเลิอกอยาจริงๆพอมาเข้าระบบกับเราแล้วแล้วสามารถเลิกได้แล้วเนี่ยก็ พยายามที่จะมาช่วยเหลือชุมชนนะครับพยายามที่จะมาช่วยเหลือสังคมในหมู่บ้านมาเป็นชาร,ระบอบ้างเป็นกรรมการหมู่บ้านบ้างน,นะครับเป็นอาสาต่างๆเพื่อช่วยกันดูแลลูกหลานในหมู่บ้านและชุมชนก็คือจากเดิมที่เคยเป็นปัญหาก็มาเป็นพลังแทนในชุมชนนะครับปัจจุบันเราไม่มีกฎกติกาที่มันเป็นเ,เป็นรูปแบบที่เราเขียนขึ้นมาไม่มีครับแต่ความรู้สึกของของคนในชุมชนจะรู้ทันทีว่า เมื่อมาอยู่ในชุมชนบ้านเขาเฉโอยปุ๊บเรื่องยาเสพติดต้องไม่มีใครมีเรื่องยาเสพติดเราต้องมารายงานตัวแล้วมันจะมีระบบของมันเองว่าเขาเรียกว่าระบบป้องกันนะครับชุมชนจะช่วยกันดูแลในชุมชนเองโดยที่เราไม่ต้องไปสั่งให้ดูแลนะครับมีอะไรที่ผิดปกติชุมชนจะช่วยกันโดยปริยายตัวโครงการซีพีดีเที่เราทําอยู่เนี่ยมันโดดเด่นมันมีสเสน่ห์ตรงที่ว่า1เป็นการสมัครใจโดยแท้จริง 2. ไม่มีชื่ออยู่ในระบบนะครับ 3. ไม่สูญเสียไรายได้ 4. ส,สามารถใช้ชีวิตเป็นปกติอยู่กับชุมชนและครอบครัวได้นะครับอันนี้มันเป็นแรงจูงใจด้วยนะครับมันจะทําให้คนเ,เขาเรียกอะไรมันมีสเสน่ห์สเสน่ห์ของ CBDX ตัวจริงก็คือจะเป็นแบบนี้ครับตอนนี้เรามีทวีน้ำปรวันอยู่ครับ จากที่เรามีเด็กและเยาวชนกลุ่มเต็มเตนกับพายุขับมีสมาชิก13คนปัจจุบันเราเป็นตูบีนำ้ำโบวันมีสมาชิกทั้งหมด74คนซึ่งเรารับรองได้ว่า74คนนี้ไม่เคยมีใครที่มีปัญหาหรือว่าเข้าไปเสพยาเสพติด mm hmm. เลยแม้แต่คนเดียวแลวเราก็สร้างที่ทําการเด็กและเยาวชนให้นะครับเป็นที่ทําการตูบีนำ้ำโบวันของบ้านเขาจะโอยนะครับโดยใช้เงินของหมู่บ้านปัจจัยหลักเลยก็คือความเชื่อมั่นของชุมชนนะครับ <já. S 2> ชุมชนจะรู้สึกเชื่อมั่นเมื่อเมื่อชุมชนทําเองเนี่ยชุมชนจะรู้สึกเชื่อมั่นแล้วไว้ใจนะครับกรณีที่มีหน่วยอื่นลงมาทําให้ความไว้ใจและความเชื่อมั่นมันจะน้อยปัจจัยมันจะสู่ความสาเร็จมันก็จะน้อยตามแต่ถ้าตราบใดชุมชนเราทําเองความเชื่อมั่นความเชื่อใจมันจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะมองว่ายังไงคนในหมู่บ้านเดียวก็จะไม่ทำลายกันนะครับมันจึงเป็นปัจจัยหลักที่ทําให้เรารู้สึกว่าชุมชนดูแลกันเองได้นะครับโดยที่ไม่ต้อง สร้างสร้างกรอบสร้างแนวให้มันเป็นขั้นตอนมากจกืเปลี่นสจุดอ่อนก็คือเราเป็นพื้นที่ทางผ่านนะครับแล้วก็จิ่งหนึ่งที่เราจะต้องตระหนักเสมอคือหมู่บ้านเราเนี่ยแบ่งเป็นสองโซนโดยถนนเส้น3 0, ามศนย์ตัดผ่ากลางหมู่บ้านนะครับเราต้องวิ่งไปอีกหกกิโลถึงจะเจออีกหนึ่งชุมชนซึ่งอยู่ในหมู่เรา การดูแลมันจะยากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้เราสร้างศูนย์ไว้ที่นู่นอีกหนึ่งศูนย์นะครับโดยให้ชลบรบและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ดูแลนะครับแล้วรายงานตรงจากเรานะครับอันนี้เป็นจุดอ่อนเลยและจุดอ่อนอีกอันอนึงก็คือหมู่บ้านเราเป็นเส้นทางหลบเจ้าหน้าที่นะครับที่ทำให้อาจทําให้เกิดการเสพยานในอนาคตได้นในกรณีที่เรายังไม่ไม่สามารถแข่งแรงพอ จุดแข่งก็คือเรามีชุมชนที่มีความเข้าใจกันเป็นหลักทุกวันนี้เราถึงบอกว่าไม่จําเป็นที่ผมจะต้องไปดูแลทุกคนแล้กลายเป็นทุกคนที่อยู่ในชุมชนช่วยกันดูแลแล้วรายงานส่งมาตรง,ตรงมาถึงเาราปัญหาจากผู้มีอิทธิพลปัญหาจากผู้ที่สูญเสียไรายได้นะครับแล้วก็ปัญหาจากผู้ปกครองที่ยังไม่เข้าใจก็มี ก็ใช้ความอดทนเป็นหลักสร้างความเข้าใจนะครับและถ้าเราเข้าใจว่าผู้ปกครองว่าเราแรงๆก็เพราะว่าผู้ปกครองไม่ทราบวลูกป็อย่างเราเข้าใจเราก็จะไม่กผู้ปกครองนะครับแต่ทําอย่างไรผู้ปกครองรู้ให้ได้ว่าลูกเขาเสพยาครับปัญหาและอุปสรรคส่วนใหญ่มันมีเรื่องนะครับนะครับแต่มันอยู่ที่ว่าเราได้ทําหน้าที่ของเราหรือเปล่าถ้าเราทําหน้าที่ของเราเรารู้หน้าที่ของเราประชาชนรู้หน้าที่ของประชาชนนักเรียนรู้หน้าที่ ชาบอรู้หนะ้าที่ขอตงตนเองนะครับต่างคนต่างรู้หนะ้าที่ขอตงตนเองเนี่ยปัญหาและอุปสรรคมันจะก็แก้แก้ได้โดยปริยายเราจะรู้ตัวตนนะเวลานั้นก็คือว่าเสพยานักขนาดไหนต้องการความชื่อเหล่งใจอย่างที่ผมบอกมันต้องรู้สาเหตุได้ๆว่าเพราะอะไรถึงเสพยาแล้วเราเข้าไปช่วยกันแก้ตรงนั้นแต่ไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับหมายความว่าเขาไว้ใจคนไหนก็คนนั้นเข้าไปแก้แก้แล้วรายงานมาถึงผม พอเราแก้ปัญหาได้แล้วนะโอกาสที่คุณจะเลิกยาได้เป็นค่อนข้างสูงนะครับเสร็จแล้วการให้กําลังใจการโอบกอดกันการแสดงตัวตนเหมือนพี่เหมือนน้องกันการทําให้ชุมชนรู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนใช้ยานะ<ม>คุณคือคนในชุนมชนเรามันเป็นปัจจัยที่ทําให้คนเลิกยาได้ใช้ใจเป็นหลักนะครับในกรณีที่เราคือความจริงใจมันสําคัญตราบใดที่เรายังไม่มีความจริงใจให้กับลูกบ้าน เราจะไม่ได้รับความจริงใจกลับมานะครับแล้วก็เวลาเป็นสิ่งสําคัญนะครับไม่ใช่ว่าวันนี้เราเลิอกอยากได้ 20, 20คน21คนในวันนี้เปล่าเราทําตั้งแต่ปี257นะครับค่อยๆค่อยๆทำให้คนเลิก